สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใน Roblox ใน map ของ SUPERBOX SIEGE DEFENSE UPDATE สี่จุดห้า กันนะ ซึ่งใน map เนี้ยเขาก็ได้มีการอัปเดต bake ใหม่เข้ามาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะหา bake ด้วยกันทั้งหมด สอง bake นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปทำภารกิจแรกกันเลย แล้วสำหรับภารกิจแรกค่ะ เราก็จะเลือกเข้าแบบโซโล่เนาะ แล้วก็วาร์ปไปที่ Default Map ค่ะ เราก็ทำการกด E เข้า Default Map เลย หลังจากนั้นเลือกตัวละคร Telescope นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นพระเอกค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เราวิ่งไปหลังตึกนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่าตรงมุมตึกเนี่ย มันจะมีโทรศัพท์ตกอยู่ที่พื้นมุมห้องนะคะ พอเราเก็บขึ้นมาแล้วเนี่ย หน้าจอโทรศัพท์ก็จะมีรูปของ Tesla Woman นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อยู่ดีๆโทรศัพท์ก็เกิดลัดวงจรค่ะ และทำให้เราเนี่ยเกิดครอบงำกลายเป็น infect แล้วภารกิจของเราเนี่ย เราก็จะต้องกลายเป็น Tesla Woman นะคะ แล้วก็มาตามช่วยเพื่อนของเราค่ะ แล้วก็ต้องสู้กับเจ้า Brown Telescope ค่ะ ซึ่ง quest เนี้ยพี่เอาว่ามันยากนะ เพราะว่าพี่อ้อมก็เล่นหลายรอบแล้วล่ะกว่าจะผ่านด่านแรกนะคะ เราต้องฆ่าเจ้าพวกลูกกระจอกก่อน ซึ่งอันเนี้ยเรามีเคียวเลเซอร์นะคะ หรือว่าเคียวไฟฟ้าเนี่ย ยังไงไงเราก็สู้ได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพอด่านหลังๆนะคะ เราต้องไปสู้กับบอส บอสก็คือ Brown Telescope ซึ่งมันก็โหดจัดๆเลยนะฟันเราทีเดียวเนี่ยเลือดฮวบหมดตัวเลยแหละ นั่นไงบอสตรงนั้น หลังจากนั้นค่ะก็ให้เราวิ่งไปคุยกับบอสค่ะ เจ้า Brown Telescope เนี่ยมันก็จะออกอาละวาดนะคะแล้วก็สู้กับเรา เราก็ต้องหาจังหวะฟันมันค่ะ แต่ว่าการโจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยนะ เราจะต้องหาวิธีหลบค่ะ แล้วก็ยื้ออยู่ให้นานที่สุด เราต้องรอให้มันยิงกระบวนท่านะคะ ออกมาให้ครบก่อน อย่างเช่นยิงเลเซอร์สามลูกนะคะ แล้วก็กระโดดค่ะ หลังจากนั้นเราก็เข้าโจมตีฟันมันเลย จังหวะนี้เลือดมันก็จะหดนะคะ เลือดมันก็จะค่อยๆลด จังหวะที่แหละค่อยๆฟันมันเข้าไป แต่หลังจากที่แบบมันฟื้นตัวออกมาแล้วอ่ะ เราก็ต้องออกห่างนะคะ ก็คือเว้นระยะห่างค่ะ อย่าเข้าไปใกล้ ถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ยโอกาสที่จะตายก็มีสูงมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องหาจังหวะฟันมันอีกทีนะ จังหวะนี้ล่ะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ย มันมี barrier ถ้ามันมี barrier เนี่ยมันก็จะโหดขึ้นนะคะ อุ๊ยอย่างนี้ต้องหลบก่อนนะ ถ้าไม่งั้นเราอาจจะตุยเย่ได้นะ หลบก่อนหลบก่อนอยู่ห่างๆเอาไว้ โอ้โห มันยิงระเบิดใส่ เราจะต้องได้ skill มาให้ได้ โอ้โห อันนี้ยิงกะว่าไม่ให้รอดเลยเหรอ เฮ้ยอะเฮ้ยอะนี่เป็นไงล่ะ เจอเคียวเลเซอร์เป็นไงเอ้ยตีละตีละจังหวะนี้ต้องหลบก่อน โอ้โห มันสามารถแบบปาระเบิดด้วยล่ะ ระเบิดของมันก็อานุภาพรุนแรงมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห ไม่น่ารอด แต่ว่าจังหวะนี้ล่ะฟันเลย เกือบแล้ว ต้องระวังด้วย ถ้าเลือดเราหมดเราก็จะตุยต้องไปเริ่มใหม่วู้ฮู้ในที่สุดเราก็ชนะแล้วล่ะ แล้วก็ปลดล็อก bake แล้ว แล้วเราก็ได้ปลดล็อกเจ้า Brown Telescope อะค่ะ ตีมาตีมาบอกแล้วว่าอย่าไปหยิบของคนแปลกหน้าก็ไม่เชื่อ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปเลือกทางด้านขวามือ Fly to ห้า Win ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องชนะในเกมนะคะ ทั้งหมด ห้า ครั้งเกมไหนก็ได้ แล้วก็ใช้เงินในเกมประมาณ หนึ่งหมื่น บาทในเกมนะคะ ในการซื้อเจ้าตัว Brown Telescope ปลดล็อกมาค่ะ โอ้โห เจ้าตัวนี้พลังมันโกงชะมัดเลยอ่ะ มันสามารถใช้ปืนนะคะ ยิงปืนเลเซอร์ได้ค่ะ แล้วก็เขวี้ยงระเบิดได้ แล้วก็บินได้ด้วยนะ ฟันได้ด้วยอุ้ยโอ้โห ดาบท่าทางจะเป็นดาบเลเซอร์นะเนี่ยเพราะสุดยอดวิ่งได้ด้วยบินได้ด้วยว้าเท่มากเลย เรามาลอง damage ของมันกับ ability ของมันกันดีกว่าโอ้โห ดูดิ โจมตีระยะไกลเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยจะใช้ดาบก็ได้ หรือว่าจะใช้ปืนเลเซอร์ก็ได้นะค่ะบอกเลยว่าตัวเนี้ยกว่าจะได้มาเนี่ย ก็ตุยกันหลายรอบไปนะ โอ้โหตอนเป็นบอสอะมันโหดมากเลย แต่ว่าพอมาเป็นตัวมันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพระเอกของซีรีส์นี้เลยนะ โอ้โหหมุนติ้ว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 ว้าสุดยอด คิดว่าแต่ละตัวที่เขาทำออกมาเนี่ยเท่ทุกตัวเลยนะ แล้วก็เป็นแบบที่ท้าทายไม่ซ้ำกันแต่ละอันเลยแหละ โอ้ดูพลังของมันดิ ระเบิดระเบ้อมากกันแหละ นี่ดูดิ jetpack ของมันบินได้พลิ้วมากเลยนะโอ้ยโอ้ยบินไปด้วยโจมตีไปด้วยสุดยอด โอ้โหยอย่างเงี้ยมันแบบว่าน่าจะปลดล็อกได้ตั้งนานแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะเราก็เล่นปลดล็อกไปได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าปัญหามันมีอยู่ว่าพี่เคนเขาตัดคลิปไม่ทันนะนะ ก็เลยเอามาลงวันนี้แทน <laughs> ต่อมาค่ะ เรามาต่อกันที่เบรกที่สองกันต่อ เราเข้าไปที่ map ของ Best Page กันค่ะ แล้วก็ไปที่โหมดของ Endless Hard Mode ค่ะ เราจะเข้าไปเล่นทำเบรกใน map นี้กัน map นี้นะคะ เราก็จะต้องสู้กับเจ้า Boss Astro ค่ะ ซึ่งเจ้า Boss Astro เนี่ย มันก็จะ Random Spawn นะคะ ใน wave ที่ สามสิบ ขึ้นไปนะ เราก็ต้องรอจังหวะค่ะ พอเราเล่นถึง wave ที่ สามสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะ Random Boss เกิดออกมานะคะ แล้วเราก็จะต้องล้มบอสเจ้า Astro ให้ได้เลยนะ เราถึงจะได้ปลดล็อก Repair Titan Telescope มานะคะ ซึ่งสำหรับเบรกนี้นั้นก็ต้องเล่นกันหลายคนนะคะ เล่นคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะชนะได้ง่ายๆนะ เราต้องแบบว่าร่วมมือกับเพื่อนๆ ช่วยกันลุมบอส ตอนนี้ก็ wave ที่ สามสิบสองแล้วค่ะ บอสก็เกิดแล้ว นั่นไง เจ้า Skibidi Astro มันอยู่นู่น เฮ้ย เราต้องการมือของมัน เดี๋ยวถ้าเกิดมือกับแขนของมันหล่นออกมาเนี่ย เราต้องรีบกด E เก็บเลยนะ แต่ว่าเราต้องฟันมันให้หล่นให้ได้ ตอนนี้ต้องช่วยกันลุมเพื่อให้แขนของมันเนี่ย หล่นลงมาให้เราเก็บ โอ้โหท่าทางมันโหดตาดูดูดิ นี่ขนาดช่วยกันลุมนะเลือดมันยังไม่ค่อยจะลดเลยอ่ะ ให้ระวังนะพักพวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวับไปวับมา เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย มันเคลื่อนไหวเร็วมากเลยอ่ะ มันโหดมากเลย โอ้โห ไปชวบไปชวบมา เฮ้ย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 เกือบโดนเกือบโดน เกือบได้แล้ว ช็อตเข้าไปช็อตเข้าไป อย่างนั้นล่ะอย่างนั้นล่ะ นิดเดียวอีกนิดเดียว อุ้ยตอนนี้ก็แบบจะหมดหลอดอยู่แล้วนะ อุ้ยเกือบตายแล้วเจ้า Astro ยู เอฟ โอ มันใกล้จะตุยแล้ว เอ้ยซ้ำซ้ำอย่างนี้มันต้องซ้ำตามไปตามมันไปอะไรอย่างนั้นอย่าให้คลาดสายตาเฮ้อมันจู่โจมกลับหลบแล้วหลบแล้วเฮ้ยเกือบไม่รอดนะ เอาละนะแขนของมันหล่นแล้วเราก็รีบเดินเข้าไปทำการกด E เก็บเลยค่ะแค่นี้เราก็ได้แขนของ Titan Telescope แล้วค่ะแล้วก็ปลดล็อกเบรกด้วยนะหลังจากนั้นค่ะเราก็มาเลือกที่ Try สองห้า Win เหมือนเดิมแล้วก็เลือกเจ้าตัวนี้เลย Repair Titan Telescope ค่ะเราจะเข้าไปซ่อมแซมแขนของ Titan Telescope นะซึ่งสำหรับภารกิจต่อไปนะคะเราจะต้องฆ่าหรือว่า kill เจ้า Skibidi Toilet เนี่ยให้ครบสามสิบตัวก่อนเนาะแขนของเขาเนี่ยก็จะได้รับการซ่อมแซมค่ะตอนนี้ก็กลายเป็นเดทไอ้ด้วนไปละ <laughs> โอ้ดูแขนดิมีแต่ปลั๊กไฟอะ <laughs> โอ้โหสามารถปล่อยพลังงานคอได้ด้วยหวายเท่มากเลยแต่เดี๋ยวจะซ่อมให้นะเพราะว่าแขนของนายอ่ะยังเป็นเดทไอ้ด้วนอยู่เลยตอนนี้จะต้องฆ่าเจ้า Skibidi Toilet เนี่ยให้ครบสามสิบตัวด้วยกันนะเดี๋ยวเราหาเหยื่อกันแล้วค่อยๆฆ่าไปนะเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานะคะทำหลายขั้นตอนกันหลายเลเวลนะว่าแขนของเขาเนี่ยจะซ่อมแซมเสร็จจะสมบูรณ์นะตอนนี้ก็ kill มาได้ยี่สิบแปดตัวแล้วค่ะเกือบละเกือบละยี่สิบเก้าตัวแล้วเกือบครบสามสิบตัวแล้วล่ะโอเคตอนนี้ก็ลองอัปเกรดแขนดูดิ เฮ้ยอัปเกรดแขนอันแรกของเขาก็จะเป็นมือใบเลื่อยเราก็จะได้ความสามารถในมือใบเลื่อยนะคะสามารถใช้ใบเลื่อยฟันได้ค่ะซึ่งแบบภารกิจต่อไปของเรานะก็คือเราจะต้องฆ่าเจ้า Skibidi Toilet ให้ครบหกสิบห้าตัวขึ้นไปค่ะเพราะฉะนั้นก็หาเหยื่อต่อเลยโอ้โหชนะแล้วล่ะ damage ของเขาเหลือเฟือมากเพราะว่าเขาเป็นไททันนะนะไนายเท่มากเลยแต่ว่าเขายังอัปเกรดไม่สุดนะเขายังอัปเกรดแขนของเขาได้มากกว่านี้แต่แล้วตอนนี้เราก็ kill มาได้ถึงหกสิบห้าตัวแล้วล่ะเราไปอัปเกรดแขนอันต่อไปของเขากันดีกว่าแขนอันต่อไปของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆมือ gravity นะคะหรือว่าเป็นแบบคล้ายๆมือแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะอืมเป็นมือแม่เหล็กแบบธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีอัปเกรดมือแม่เหล็กไฟฟ้าแบบช็อตได้นะอันนี้เราก็ใช้วิธีดูดแล้วเข้ามาบึ้มแล้วภารกิจต่อไปก็คือจะต้องฆ่าเจ้า Skibidi Toilet ให้ครบหนึ่งร้อยตัวเราก็นี่เลย kill จนได้หนึ่งร้อยตัวแล้วแล้วก็ปลดล็อกค่ะเป็นมือกลอันใหม่ก็จะเป็นมือกลบาซูก้านะคะหรือว่าปืนกล missile นะเพราะว่ามือกับแขนของเขาเนี่ยมันกลายเป็นปืนกลไปแล้วอ่ะดูดิยิงออกมาเป็นระเบิด missile ได้ด้วยโอ้โหสุดยอด damage ทำลายล้างอย่างโกงอะดูดิอ๋อดูดิ <laughs> ใครอยู่กับบึ้มหมดแล้วเราก็ต้องฆ่าเจ้า Skibidi Toilet เนี่ยให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะคะเดี๋ยวก็จะปลดล็อกแขนใหม่มาให้เราอีกทีนึงเฮ้ยแต่อันนี้มันมากเลยนะเพราะว่ามันยิงแบบตุ้ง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 โอ้โหกระจุยกระจาย <laughs> แต่แล้วตอนนี้เราก็ kill จนครบหนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวแล้วอัปเกรดแขนค่ะเป็นแขนจากกลน้ำกรดก็ยิงออกมาเป็นพวก toxic ได้นะคะในขณะนั้นเราก็ยิงพลังงานคอกมาช่วยด้วยเฮ้ยเหมือนพ่นยาฆ่าแมลงเลย แล้วก็เดี๋ยวจะต้องฆ่าเจ้า Skibidi Toilet เนี่ยให้ครบ สองร้อยสามสิบ kill นะคะ เราถึงจะอัปเกรดแขนนั้นใหม่ได้ ตอนนี้เราก็เดจาวูไปก่อนนะ แล้วก็พยายาม kill ให้ได้เยอะที่สุด โอ้โหเมื่อกี้มันเหมือนพ่นยาฆ่าแมลงจริงๆนะเนี่ยดูดิ โอ้โห มันพ่นได้รอบทิศทางเลยดูดิ พ่นอย่างกับจะพวกนี้เป็นศัตรูพืชยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะดูดิ เหมือนเป็นพวกแมลงวัชพืชเลยประมาณเนี้ย และตอนนี้ค่ะเราก็อัปเกรดจน fully แล้ว แขนของเขาเนี่ยก็กลายเป็นแขนจักรกล แม่เหล็กไฟฟ้าช็อตได้แล้ว โอ้โห อันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มมาดูดิ ก็สามารถจะแบบว่าชาร์จพลังไฟฟ้านะคะ ดูดแล้วก็มาช็อตเนี่ยช็อตแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าพลังชาร์จของเราหมดเนี่ย ก็ต้องรอชาร์จใหม่นะคะ แล้วก็จะได้แบบช็อตใหม่ได้นะ ซึ่งมันก็เป็นพลังที่โกงมากเลยค่ะดูดิ โอ้ยโจมตีระยะไกลด้วยนะ โอ้ยดูซะก่อนเท่ปะล่ะ ก็โอเคจ้ะวันนี้เราก็ทำ quest ของ SUPERBOX SIEGE DEFENSE Update สี่จุดห้า ไว้แค่นี้กันนะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเบรกใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วก็ เดี๋ยวพวกเราก็จะมาเล่นอีก ถ้าชอบ Roblox อัปเดตแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ วันนี้ต้องไปกันแล้วนะ บ๊ายบาย